สวัสดีครับพี่น้องสุขสุขคนครับ
ครับ ครับ อ่า
ครับ นี่ก็มาพอกับหนุ่มไทบ้านนี่ครับ พาพี่น้องมา
เดี๋ยวตากแดด
หาอยากหากินครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาหาหนูครับพี่น้องนี่อุปกรณ์ครับ
บ่ฮู้ว่ามันสิได้ส่ำใดเด้อนี่เด้อ
บ่วงครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาทีมงานกับหลายคนเติบอยู่ครับพี่น้อง
แรงยัง นั่นกัน
นายพรานเฮาครับ มื้อนี้มาทางใดเฮามื้อนี้
หน้าเจ้าหน้าเจ้าหน้าเจ้า
บ้านนาซาวเนาะ
เครื่องในเครื่องใน
บ้านนาซาวครับอำเภอเขืองในครับพี่น้อง มาหาหนูครับมื้อนี้ นี่ครับบ่วง พาพี่น้องติดตามมั้งครับว่ามันสิหมานบ่ครับ
ไป
นี่ครับ แถวนี้ล่ะพี่น้อง มาใส่ก็ได้ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิหมานบ่ ไป
ของ
ไปเนาะบ่นี้เนาะ
เทรถไปเบิดแนวรถ
เป็นจังไดมื้อนี้เฮา
ว่าแม่นคักอยู่เขาว่า
ว่า
อืมลองเบิ่ง
เออ
แรงยังหูผล
มื้อแรกยังหูเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อแรกยังรอส้มมั้งครับพี่น้อง
แม่น
นี่แหละครับ ไปแถวนี้แหละครับ เตาใหญ่ครับพี่น้องนี่
กันหนาวก็นอนข้างเตา กันกันหนาวแห้งก็เข้าไปในเตา
เตายักษ์เตายักษ์ ไป ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง ว่าสิมานบ่ครับ
มาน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 ครับวันนี้มาน เกือบพวกล่า
บอกลาครับพี่น้องเปิด
แรกเบิ่งว่าสิได้จักแต้ม
ไปไปเนาะ
ไปไปไปเดิน
เฮ้ย เฮ้ย ตัวเขานี่ก็ได้นี่ น้อง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้านี่ก็ได้
มันยังไกล
อ่าโอเค
เอออ่ะ
ครับพี่น้องไปติดตามครับ
เจ้าเบิดบ่พี่นี่ ขั้นยาวกว่าแม่นบ่เดินนี่
นี่แหละครับ แถวนี่แหละพี่น้อง นะใส่บ่วงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้นี่ครับขวยมันพี่น้อง ขวยหนูเด้อครับนี่ ใส่มองได้นี่บ่ โอ้นี่พี่น้องคล้องมัน
เห็นบ่ของพวกใหม่
ครับนี่ครับพี่น้อง คล้องหนูครับ นี่เสียนมันมาพี่ ครับ คล้องมันพี่น้อง คล้องใหม่ๆเลยตัวนี้ นะครับหาอยากหากินครับพี่น้องใส่น้ำมูนี่แหละครับใส่น้ำแถวขั้นให้หน้าไปเรื่อยๆครับ นี่ครับพี่น้อง นี่จะคล้องหนูเลยครับ มานี่ครับ ฮะติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อตอนค่ำพุ่นละครับ ว่ามันสิมานบ่ แต่ก็บ่เคยผ่านนะ มาใส่ เทื่อก็ได้
อืม อ๋อได้
ฮะนี่แหละครับพี่น้อง
ใส่เป็นแปลนเลยเนาะ
ใส่เป็นแปลนเลย
มันแลน
นี่มองใส่
อู้ โอ้นะ อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวจังมายามมันครับพี่น้องตอนค่ำพุ่นละ ขอดไม้ไว้ อาจารย์ลืม <laughs> อาจารย์หลง ฮะไปเรื่อยๆ ของมาหน่อยเนาะมันบ่
ห้องเนาะ
ของมามันนี่ เดี๋ยวยังยังมันบ่เห็นหง รู้ตรงไหน อ่ะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งช่วงช่วงหนูถูกบ่วงครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ เอาช่วงมาฮอดนี่แล้วเนาะ ช่วงได้นี่แหละครับนี่ครับรอบแรกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับใน หลายพอสมควรอยู่ อ่านี่แหละพี่น้องเดี๋ยวที่อีกรอบนึงพี่น้องนี่รอบแรกครับ
เล่าเบิดแล้ว
อ่ะ
อ่านี่พี่น้องตัวนี้เฮ็ดกิน
เดี๋ยวจัดการอยู่
แรงครับ กินเฮ็ดกินเด้อครับพี่น้องนี่
รุ่นโลเนาะ
รุ่นโลนี่แหละครับ วันนี้พอได้รุ่นอยู่พี่น้องมื้อนี้มาแน่อยู่ครับ เป็นจังไดมื้อนี้
รอบแรกรอบแรกครับ รอบแรก
ยังยามมันเบิด
ยังยามยังยามพันธเบิดบ่
ยังยัง
โอ้
ลงสนก็มี ยามยังมันเบิด
อ่านี่ครับนายพรานเฮาก็ได้
ป้านโก
หลายอยู่ครับ
โอ้
หาหกคนแล้วครับ มานำกัน มาไกลเด้อพี่น้องมื้อนี้ รอบแรกผ่านไปแล้วครับ
ใช่หรอในถังนั่น
ถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว
มาเล่นน้ำนองน้ำนงอยู่เครื่องในหมื้นี้
อ่า ต่างมาหาเรียนนี่แหละพี่น้องมาหาอยากหากินน้ำ
ครับ
เห็นทั่วโลกเลย
ครับ
อ่า
ข้ามเขียนเนาะ
ถือว่าหมานเด้อพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวติดตามอีกเด้อพี่น้องเด้อที่ไปอีกรอบนึงอยู่ครับ รอบนี้ก็ถือว่าหมานพอสมควรอยู่ อ่ากินข้าวรอบเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆครับ ที่เขาหาทุ่มเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อครับมื้อนี้ หัวหนูครับ ทีมงาน หาหกเจ็ดคนนี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยอ้าว สดร้อนๆครับเด็กๆกระแสบกันยังล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองมึงกันจะค่ำ
นี่พี่น้องขัวหนูครับ
มา
เอ้ย
ขอท่าเลยวะ
ชัดๆเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้กุกมือดีมา
อืม
ขอท่าขอท่า
มันดีมากเดี๋ยว
ฮะมากินข้าวเดินกันเด้อพี่น้องเด้อ
มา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 แซ่บแซ่บ
อ่าแซ่บๆครับแซ่บๆเอาครับใหญ่ๆพี่น้องมากันนะ อ่า
คำยังไงพี่น้องมึงกันนะ
เบิ่งสด
ว่าไง
สดตับให้เบิ่งก่อนสดตับก่อน
อ่า เออเป็นไงฝีมือ
อืมสุดยอดสุดยอด
คันได้ลงมือแล้วมันคักแท้ได้
พอปานนั้นเลย
ครับ
ความเด้
ส่วนนี้ไปเจ้าแวะ
เออ
เพื่อเอา
คันว่าเพราะวันนั้นละความเด้ หาเด้อพี่น้อง <laughs> กินข้าวเด้อน้ำกันครับ
ให้ว่าบ่แซ่บไปสิมหาโพธิ์
เออ แซ่บๆครับมื้อนี้ สีปี
ได้ใจขนาด
สองรอบละพี่น้องพยายามมาอีกรอบนึงครับก็สิอยู่ย้อนกันบัดนี้
อืมสาวว่ากันอีก
มื้อเช้าว่ากันใหม่ครับ
เพิ่นว่าโตลุง
พระสิโตลุงก็แล้วแต่ตามใจเด้อตัวนี้
เรื่องข้าตา
เออบ่ บ่ห้ามกัน
เอาจนแจ้งไอ้ยางมีขาล่ามื้อนี้บ่นอนบ่หลับมื้อนี้ บ่ได้เขานอนแล้วรถแกอ่อยแกปูดไปหลายหลาย
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันสักคนครับ
อ๋อเดือกเดือกเดือก
เออผมจะบอกยังไง
อ่ารอบเช้าพี่น้องรอบเช้าครับ หลายเติบอยู่พี่น้องหมานครับมื้อนี้หมาน
แต่ฮอนนก
อ่าโอ้ยคัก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  อ่าพี่น้อง
ม่วน
แย่งเอาเนี่ยหวังน้ำมันนี่มัน
หมานครับมื้อนี้
ม่วน
หวังน้ำมันนี่
ม่วนตายเผาวิเผากินเช้า
อ่าในทีมงานเฮาก็ได้
งานทีมงานพี่น้องยาม
หมานครับพี่น้องมื้อนี้หมานพอได้อยากได้กินครับ ฮะเอาถังบาทนี้
ค้างไว้ อืม
อ่าตัวนี้ก็เผาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เอากินเช้าเลยมั้ย
มันตายครับเอาไว้ขัวตัวนี้ นะครับ โอ้ยตัวนี้รุ่นบิ๊กเลยตัวนี้ ฮะเผาสักก่อนนะพี่น้องเด้อ
ปวดให้บอนนวด
เช้านี่ก็ถือว่าหมานพอสมควร
บอนหอนฟ้าบ่ได้คือหมกแนวขาไปหอนบ่ทันว่า
อ่ะร่วมร่วมยอดในมื้อเช้า นะครับในซ้ำนี่ละพี่น้องร่วมยอดในมื้อเช้า อืม ของกันดีๆล่ะบาดนี้
เอ้ยยัง ไก่